สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางสู่ดินแดนแห่งความปีติ และความแช่มชื่นในธรรม นั่นก็คือ ดุสิตาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นที่ 4 ค่ะ ชื่อนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ คือสถานที่อันเต็มไปด้วยความยินดีและความสุขทางธรรม สวรรค์ชั้นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงที่พักผ่อนของผู้มีบุญทั่วไป แต่เป็นแหล่งรวมของเหล่าบัณฑิตผู้ทรงปัญญา และเป็นสถานบ่มเพาะของพระบรมโพธิสัตว์ ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตค่ะ เราอาจคุ้นเคยกับคำว่าดุสิตในชื่อสถานที่สำคัญมากมายในเมืองไทย แต่รู้หรือไม่ว่าต้นกำเนิดของคำคำนี้มาจากชื่อสวรรค์ชั้นที่ 4 ในคติพุทธศาสนา คำว่าดุสิตหรือตุสิตาในภาษาบาลี มีความหมายว่า ดินแดนแห่งความยินดี เป็นที่อยู่ของผู้ปราศจากความร้อนใจ มีแต่ความแช่มชื่นเบิกบาน ที่ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นที่ประทับของพระโพธิสัตว์ค่ะ หากเราเดินทางออกจากโลกมนุษย์ ผ่านสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์และยามา สวรรค์ชั้นดุสิตนั้นตั้งลอยอยู่ในอวกาศ สูงขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นยามา เกี่ยวกับความสูงนี้ตำรากล่าวไว้ต่างกัน บางแห่งระบุว่าสูงขึ้นไป 42,000 โยชน์ ในขณะที่หนังสือไตรภูมิพระร่วง ระบุตัวเลขไว้สูงถึง 168,000 โยชน์ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ที่นี่คือวิมานลอยฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลค่ะ ความอัศจรรย์แรกของสวรรค์ชั้นดุสิตคือที่นี่ไม่มีดวงอาทิตย์ และไม่มีดวงจันทร์ ส่งผลให้ดินแดนแห่งนี้ไม่มีเงา และไม่มีมุมมืด ความสว่างไสวทั้งหมดเกิดจากรัศมีที่เปล่งออกจากกายของเทวดา จากวิมานแก้ว วิมานเงิน วิมานทอง และสภาพแวดล้อมของสวรรค์เอง เช่น สวนสระ แสงที่นี่ไม่เจิดจ้าแสบตา แต่เป็นแสงสว่างที่นุ่มนวล เนียนตา สวยงามยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นยามาค่ะ เวลาในสวรรค์ชั้นดุสิตเดินช้ากว่าโลกมนุษย์อย่างมหาศาลค่ะ เพียงหนึ่งวันหนึ่งคืนของที่นี่ยาวนานเท่ากับ 400 ปีในโลกมนุษย์ นั่นหมายความว่าช่วงชีวิตของมนุษย์เราตั้งแต่เกิดจนตายผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงของเทวดาชั้นดุสิตเท่านั้นค่ะ เมื่อคำนวณอายุขัย 4,000 ปีทิพย์ออกมาเป็นปีมนุษย์ เท่ากับ 576 ล้านปีมนุษย์ ที่คำนวณออกมาได้เท่านี้ ก็เพราะว่า 1 เดือนทิพย์ของสวรรค์จะมีเพียง 30 วันทิพย์ ฉะนั้น 1 ปีทิพย์ของเทวดาจะเท่ากับ 360 วันทิพย์เท่านั้นค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าภพภูมินี้มีความยาวนานจนมนุษย์ไม่อาจจินตนาการได้ค่ะ ผู้ปกครองสูงสุดของภพภูมินี้ คือท้าวสันดุสิตเทวาธิราช ท่านไม่ได้เป็นเพียงจอมเทพผู้มีอำนาจ แต่ยังเป็นพหูสูตรผู้รอบรู้ และเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน ภายใต้การปกครองของท่าน สวรรค์ชั้นนี้จึงเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งธรรมะ ทุกวันพระเหล่าเทวดาจะมาประชุมกันเพื่อฟังธรรม โดยมีท้าวสันดุสิตเป็นประธานค่ะ โครงสร้างของสวรรค์ชั้นดุสิตถูกจัดสรรอย่างเป็นระเบียบ โดยมีวิมานของท้าวสันดุสิตเป็นศูนย์กลาง และแบ่งพื้นที่รอบนอกออกเป็น 4 เขต เขตชั้นในสุดเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า ถัดมาเป็นเขตของนิยตโพธิสัตว์ ผู้ที่ถูกพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีต ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ต่อมาเป็นเขตของอนิยตโพธิสัตว์ ผู้ที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์ และวงนอกสุดเป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาทั่วไป ทุกเขตแบ่งแยกกันตามกำลังบุญและบารมีค่ะ ในขณะที่สวรรค์ชั้นอื่นอาจเต็มไปด้วยการเสพสุขอย่างสุดเหวี่ยง สวรรค์ชั้นดุสิตกลับถูกขนานนามว่า สวรรค์แห่งบัณฑิต ชาวสวรรค์ชั้นนี้มักคบหาผู้รู้และสนทนาธรรมเพื่อความเบิกบานใจ แม้จะยังมีการรื่นเริงตามประสาเทวดา แต่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวรรค์ที่เทวดามีสติมากกว่าสวรรค์ชั้นอื่น ๆ เพราะเป็นสวรรค์ที่มีพระอริยะและผู้ใฝ่ในธรรมมากกว่าสวรรค์ชั้นใด ๆ ค่ะ สวรรค์ชั้นนี้ยังเป็นที่ประทับของบุคคลสำคัญในพุทธประวัติท่านหนึ่ง นั่นคือ พระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดา หลังจากประสูติเจ้าชายสิทธัตถะได้ 7 วัน พระนางสวรรคต และได้มาบังเกิดใหม่ณสวรรค์ชั้นนี้ในร่างของเทพบุตร และภายหลังพระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปแสดงธรรมโปรดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่านได้ลงไปฟังธรรม และบรรลุเป็นพระโสดาบันค่ะ ความสำคัญอีกประการหนึ่งของสวรรค์ชั้นดุสิตคือการประทับของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ผู้ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปค่ะ พระองค์ทรงสถิตอยู่ในชั้นนี้ และทรงมีพุทธกิจที่สำคัญ คือการแสดงธรรมแก่เหล่าเทพบุตรเทพธิดาอยู่เป็นนิจ หรือแม้แต่ผู้ที่จะเป็นพระอัครสาวกของพระองค์ ก็อยู่ที่นี่ เป็นการตอกย้ำว่าสวรรค์ชั้นดุสิตคือศูนย์กลางแห่งการรอคอย และการบ่มเพาะปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จึงเลือกสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่พักในชาติรองสุดท้าย เหตุผลประการแรกคืออำนาจในการควบคุมการเกิด ปกติเทวดาจะจุติเมื่อหมดบุญหรือหมดอายุขัย แต่พระโพธิสัตว์ในชั้นดุสิตสามารถกำหนดใจ ดับวูบลงมาเกิดได้ทันทีที่ต้องการ เพื่อให้ทันต่อยุคสมัยอันสมควรต่อการตรัสรู้ เผยแผ่พระธรรมคำสอน ถือเป็นการเกิดชาติสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน และไม่กลับมาเกิดอีกค่ะ เหตุผลประการที่ 2 คือสังคมและสิ่งแวดล้อม สวรรค์ชั้นนี้เต็มไปด้วยพระบรมโพธิสัตว์และบัณฑิตที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คือการรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ฝั่งนิพพาน และการพาตนไปสู่การบรรลุธรรมขั้นสูงสุด การได้อยู่ในหมู่ผู้มีปัญญาทำให้ง่ายต่อการฝึกฝนตนเอง ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับกามคุณจนลืมเป้าหมายค่ะ เทวดาชั้นดุสิตยังคงอยู่ในกามภพ แต่การเสพกามอันเป็นทิพย์นั้นเป็นไปอย่างละเอียดอ่อนและประณีตมาก โดยไม่มีการเสพเมถุนแบบมนุษย์ค่ะ การแสดงความรักจะเป็นเพียงการสัมผัส โอบกอดกันแบบหลวมๆ หรือการสัมผัสมือ ซึ่งก็ทำให้เกิดความพึงพอใจอย่างยิ่งแล้ว เนื่องจากความละเอียดของสมบัติและสภาพแวดล้อมทางทิพย์ในสวรรค์ชั้นนี้ค่ะ ใครบ้างที่มีสิทธิ์ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ การไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมินั้น คือการทำกุศลอย่างเข้มข้นในกรอบของบุญกิริยาวัตถุ 3 คือการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา และนอกเหนือจากนั้นคือเจตนาที่ถูกต้องค่ะ เจตนาที่ถูกต้องตามทานสูตร ซึ่งเป็นการให้ทานที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้ทานลักษณะนี้มิใช่การให้แบบแลกเปลี่ยน แต่เกิดจากความเข้าใจเชิงตรรกะ และจริยธรรมที่ว่า เราหุงหากินได้ แต่สมณะหรือพราหมณ์ไม่ได้หุงหากิน การที่เราหุงหากินได้แล้ว จะไม่ให้ทานแก่ผู้ที่ไม่ได้หุงหากิน ย่อมเป็นการไม่สมควร ซึ่งการทำบุญบนพื้นฐานของปัญญาและความถูกต้องนี้ โดยเฉพาะการให้แก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่ได้หุงหากินเอง และความบริสุทธิ์จากความเห็นแก่ตัวนี้เอง จะส่งผลให้เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ นอกจากนั้นในทานุปัตติสูตรยังแสดงให้เห็นความสำคัญของศีลว่า ถ้าผู้ให้ทานเป็นผู้มีศีลแล้ว แม้จะให้ทานโดยหวังผล คือปรารถนาผลทานนั้น เช่น ปรารถนาจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตหลังจากตาย ก็ย่อมเป็นไปตามความประสงค์ ด้วยอำนาจจิตของผู้มีศีลค่ะ นอกจากการให้ทานแล้ว การประพฤติเรียบร้อย คือประพฤติในกุศลกรรมบท 10 การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ การตั้งอยู่ในวิหารธรรม 5 ได้แก่ ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญา การบวชปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และบำเพ็ญกิจตลอดชีวิต การเป็นผู้มีสุตะมาก มีปฏิภาณ และแสดงธรรมกถาเพื่อประโยชน์แก่ประชุมชนทุกเมื่อ สรรเสริญพระคุณพระพุทธเจ้า ร่วมกับอธิษฐานจิตที่มุ่งตรงไปยังภพภูมินั้นค่ะ สวรรค์ชั้นดุสิตถือเป็นภพภูมิที่โดดเด่น เนื่องจากเหล่าเทพบุตรเทพธิดาที่นี่ มักมีจิตที่เปี่ยมด้วยความเมตตา มีความยินดีในการสั่งสมบารมี และเป็นภพภูมิที่เอื้ออำนวยอย่างยิ่ง ต่อการบำเพ็ญเพียรทางจิต เพื่อบรรลุมรรคผลค่ะ ในสมัยพุทธกาลมีบุคคลสำคัญหลายท่านที่มาเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตด้วยผลบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ หนึ่งในนั้นคืออนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้สร้างวัดเชตวัน อันเป็นวัดใหญ่ที่พระพุทธเจ้าได้จำพรรษามากที่สุด ท่านได้ทำทานอันยิ่งใหญ่ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และความศรัทธาที่มั่นคงต่อพระรัตนตรัย ส่งผลให้หลังสิ้นชีวิตแล้ว ท่านได้มาเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตอย่างสง่างาม เป็นการแสดงให้เห็นว่าอานิสงส์ของการสร้างทานอันบริสุทธิ์นั้นยิ่งใหญ่เพียงใดค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวอัศจรรย์คือ ธรรมิกะอุบาสกผู้เคร่งครัด ก่อนสิ้นใจ ท่านเห็นเทวดาจากทั้ง 6 ชั้นนำรถทิพย์มารับ ท่านถามลูกหลานว่า สวรรค์ชั้นไหนน่าอยู่ที่สุด เมื่อได้คำตอบว่าชั้นดุสิต ท่านจึงโยนพวงมาลัยเสี่ยงทายขึ้นไป พวงมาลัยนั้นลอยค้างอยู่กลางอากาศ คล้องอยู่ที่งอนรถทิพย์ของสวรรค์ชั้นดุสิตที่มนุษย์มองไม่เห็น นำท่านไปสู่ภพภูมิที่ปรารถนาค่ะ เช่นเดียวกับเทวดาในกามภพทั่วไป การสิ้นสุดชีวิต หรือการจุติของเทวดาชั้นดุสิตก็มีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ในชั้นนี้มีถึง 5 ประการ คือ 1. หมดบุญ 2. เพลิดเพลินจนลืมกินอาหาร 3. ถูกความโกรธเผาผลาญ 4. สิ้นอายุไข และ 5. จุติด้วยการอธิษฐานจิต การจุติ 3 ประเภทแรกจะเกิดกับเทวดาผู้ประมาท เช่น เทวดาผู้มีบุญไม่มากพอ แล้วยังไม่มีการสร้างบุญเพิ่ม เทวดาผู้หลงเพลิดเพลินจนลืมกินอาหาร และเทวดาผู้มีความโกรธที่รุนแรงจนถึงขั้นเผากายใจให้ตายได้ การจุติประเภทที่ 4 คือสิ้นอายุไข มักจะเกิดกับเทวดาที่มีบุญมาก จึงไม่หมดบุญระหว่างทาง และเทวดาผู้ไม่ประมาทที่มีการสร้างบุญเพิ่มเติมอยู่เสมอ ส่วนการจุติประเภทที่ 5 จุติด้วยการอธิษฐานจิต จะเกิดกับเทพโพธิสัตว์ เมื่อจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ และการจุติของชาวดุสิตเองก็ต้องเผชิญกับนิมิต 5 ประการ ซึ่งเป็นสัญญาณสากลของการจุติ หรือการเคลื่อนจากภพภูมิของเทวดาเมื่อบุญหมดลงค่ะ ซึ่งนิมิต 5 ประการนี้จะเกิดกับเทวดาผู้มีบุญมากเท่านั้นนะคะ ซึ่งเทวดาผู้มีบุญมากมักจะแสดงออกผ่านทิพยสมบัติให้เห็น เช่น มีบริวารมาก มีศักย์ใหญ่ ส่วนเทวดาหรือนางฟ้าที่มีบุญไม่มากพอ จะไม่เกิดบุพนิมิตนี้ เช่น นางฟ้าในเรื่องปฏิปูชิกา ที่จุติแบบกระทันหัน เพราะหมดบุญโดยไม่มีนิมิตบอกล่วงหน้าเลยค่ะ นิมิตเหล่านี้ประกอบด้วย 1. ดอกไม้ทิพย์เหี่ยวเฉา 2. ผิวพรรณตลอดจนรัศมีกายเศร้าหมองหรือหมองคล้ำ 3. เหงื่อไหลออกจากกายโดยเฉพาะรักแร้ จากที่ปกติเหล่าเทวดาจะไม่มีเหงื่อ 4. เสื้อผ้าหรือเครื่องทรงทิพย์มีมลทินเหมือนนำไปขยำกับโคลนตม และ 5. เบื่อหน่ายหรือไม่ยินดีในทิพยสมบัติ เช่น ฟังเพลงก็ไม่ไพเราะ ดูรำก็ไม่สนุก ที่นั่งทิพย์ที่เคยนุ่มสบายก็ร้อนหรือแข็งกระด้างค่ะ นิมิตเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่ความสุขในภพภูมิสวรรค์ก็ไม่มีอะไรยั่งยืนค่ะ การจุตินั้นเป็นที่หวาดหวั่นอย่างยิ่งสำหรับเทวดาที่เป็นปุถุชน และตั้งอยู่ในความประมาท เพราะพวกเขามีโอกาสไปเกิดในอบายภูมิได้ตามอกุศลกรรมเก่า ส่วนเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้าจะไม่น่าหวาดหวั่นต่อการจุตินี้ เนื่องจากพวกท่านพ้นจากอบายภูมิแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนการจุติของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ที่จะจุติลงมาเป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายนั้น แตกต่างจากการจุติทั่วไปค่ะ พระองค์ไม่ได้จุติเพราะสิ้นบุญหรือหมดอายุขัย จึงไม่มีบุพนิมิต 5 ประการ แต่เป็นการเสด็จลงด้วยการอธิษฐานจิตที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะอันสมบูรณ์ หลังจากที่พิจารณามหาวิโลกนะ 5 ประการครบถ้วนแล้วค่ะ ซึ่งการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้ง 5 ประการนี้ ประกอบด้วย 1. กาล ช่วงเวลาที่เหมาะสม 2. ทวีป สถานที่เกิด เช่น ชมพูทวีป 3. ประเทศ ถิ่นที่อยู่ 4. ตระกูล ชนชั้นที่เหมาะสม และ 5. มารดา ผู้ที่จะมาเป็นพระมารดาของพระองค์ ซึ่งพระบรมโพธิสัตว์ที่จะจุติลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายในภัทรากัปนี้ ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองค่ะ การอุบัติของพระศรีอริยเมตไตรยังอีกยาวไกล และไม่ทราบกาลที่แน่นอน ไม่แน่ว่าเราจะได้พบเจอกับพระองค์ท่านหรือไม่ ฉะนั้นเราจึงควรตั้งเป้าหมายสูงสุด คือการบรรลุพระนิพพานให้ได้ในชาติปัจจุบัน ถึงแม้จะเป็นไปได้ยากก็ตามค่ะ นั่นคือการบำเพ็ญทาน ศีล และภาวนาด้วยปัญญาอย่างต่อเนื่อง หากเรายังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดในชาตินี้ได้ บุญบารมีที่สร้างไว้ก็จะจัดสรรที่พักอันปลอดภัย ซึ่งก็คือสุคติภูมิสวรรค์ รองรับเราไว้โดยอัตโนมัติค่ะ เปรียบเหมือนการเดินทางบนเส้นทางที่ถูกต้อง แม้ยังไม่ถึงปลายทาง แต่เมื่อความมืดค่ำมาเยือน เราก็ยังมีที่พักอันอบอุ่นปลอดภัยรออยู่ค่ะ จึงขอให้ระลึกเสมอว่า สวรรค์คือที่พักอันประเสริฐระหว่างการเดินทาง ส่วนเป้าหมายปลายทางที่แท้จริง คือพระนิพพานที่พระพุทธองค์ยืนยันว่าเป็นสุขอย่างยิ่งค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ขอให้มีกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญาที่เข้มแข็ง ในการบำเพ็ญเพียรเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายอันประเสริฐนั้นโดยสวัสดิภาพ อย่าประมาทในวัยและเวลาที่ผ่านไปนะคะ สวัสดีค่ะ